ขั้นที่ 2 ฝึกการปัดหมัดตรง ฝึกใช้ท่อนแขนในการปัดหมัดตรงของคู่ต่อสู้ให้พ้นตัว บางสายจะใช้ฝ่ามือในการปัดหมัด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับไม้มวยและการเข้าท่าของมวยสายนั้นๆ แต่สำหรับตัวผมเองแล้ว คุ้นชินกับการใช้ท่อนแขนในการปัดหมัดมากกว่า เพราะรู้สึกว่ามันปลอดภัยและเป็นการสร้างความเจ็บปวดให้คู่ต่อสู้ไปด้วยในตัวนั่นเอง การปัดหมัดที่ดีควรเคลื่อนที่แล้วหลบหลีกไปมาในลักษณะสลับฟันปลาไม่อยู่นิ่งกับที่ และไม่ควรถอยหลังในลักษณะเป็นเส้นตรงพร้อมๆกับการปัดหมัด เพราะเราจะกลายเป็นเป้านิ่งให้คู่ต่อสู้ออกอาวุธโจมตีได้โดยสนุกมือ หากแม้นว่าปล่อยให้คู่ต่อสู้ออกอาวุธโจมตีต่อเนื่องเกิน2ไม้แล้วก็ เราก็ยากที่จะป้องกันและตอบโต้กลับไปได้นั่นเอง